เราจะมาบอกความในใจให้กับคุณพ่อให้ได้ยิน
หนูรักพ่อ หนูไม่อยากให้พ่อกินเหล้า
คนต่อไปคนต่อไปใครคะ คนอื่นเข้าไปเลยคนอื่นเข้าไป
หนูรักพ่อมากๆนะคะ อย่าทิ้งหนูไปนะคะ
ผมรักคุณพ่อที่สุดมากมากครับ
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าทะเลาะกับแม่ แค่นี้แหละครับ
โอเคค่ะ มากอดทีนึง กอดทีนึงโอเค อ้าวพร้อมยังคะถ้าพ่อดูอยู่อยากบอกอะไรกับพ่อคะ
หนูรักพ่อมากๆ
รักพ่อ รักพ่อมากๆ
หนูรักพ่อ
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยค่ะ มาค่ะ
ไม่เอาดีกว่า
อ้าว เขินทำไมเรามาสิใส่เสื้อให้เรียบร้อยด้วยมา ยืนครับอย่าถือครับ
จิตรักปลาครับ
อ้าวคุณพ่อดูอยู่อยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
ฉันรักพ่อครับ ผมรักพ่อ
ถ้าคุณพ่อดูอยู่อยากพูดอะไรกับคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อมากๆ
ถ้าพ่อดูหนูอยู่หนูอยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อ รักพ่อมากๆ
ผมรักพ่อครับ
หนูรักพ่อครับ ฉันรักพ่อ หนูรักพ่อค่ะ
เป็นอะไรออมสิน
เขิน
เขินอะไร
เหมือนตอนรักพ่อค่ะ หนูรักพ่อค่ะ
คุณ มาใครอีกมาเร็ว สวัสดีค่ะใครเอ่ย
หนู
เอาแม่หนูเหรอเอามาไม่ต้องเขินบอกรักมาเดี๋ยวคุณพ่อดูอยู่
ไม่เอา
น่ารักมาเร็ว
เอา
อายเหรอ บอกรักพ่อไม่ต้องอายนี่คุณพ่อนี่ครูไม่มีพ่อแล้วเนี่ยคุณครูยังอยากบอกรักคุณพ่อเลยนะ รักคุณพ่อไหม รัก เอาบอกสิผมรักพ่อมากเลย
ผมรักพ่อมากเลยครับ
โอ้ยน่ารัก ไปกลับครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อดูอยู่อยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อ
โอเคน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณพ่อดูอยู่อยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อนะคะ
เราคำบอกว่าอะไรนะคะลูก
ตอนพ่อผมเสียไปผมร้องไห้เลย
หรอ
ใช่กับแม่
โอ้
เสียใจด้วย
กอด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 หน่อย
เหมือนครูนกเล็กเป็นพ่อ
เหมื ครูนกเล็กก็ไม่มีพ่อแล้ว แต่เราก็คิดถึงท่าน พ่อไม่ได้จากหายไปไหน พ่อยังอยู่ตรงนี้
อย่าในใจ
อยู่ในใจ
ใจ
พ่อให้เลือดให้เนื้อกับเราใช่ไหมลูก ให้ชีวิตกับเรา เราก็คิดถึง โอเคไหม
หนูว่าพ่อเราก็คงจะไปสวรรค์แล้วมั้ง ที่ต่อ
มีโอกาสก็อย่าลืมบอกรักคุณพ่อนะคะ และที่สำคัญเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอามอบความรักให้กันซะหน่อยสลาเฮโย